สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมา สอนวิธีการวาดใบหน้านะคะ แบบก้มหน้าก้มตานะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ใช้ดินสอกด 4B นะคะ แล้วก็กระดาษ A4 นะคะ เราก็จะมาวาดกันนะคะ หากันได้ง่ายๆใกล้ตัวเลยนะคะ กระดาษ A4 นะคะ ที่บ้านทุกคนต้องมีแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาวาดกันเลยนะคะ ครูก็จะ เริ่มจากหน้าผากนะคะ เราไม่ได้ ร่างภาพนะคะ ครูก็จะใช้เส้น เราจะนำเส้นไหนก่อนนะคะ เริ่มเส้นไหนก่อน เพื่อให้ ต่อเส้น ต่อวาดต่อเนื่องกันไปได้นะคะ เราก็ จะมา เริ่มวาดจาก หน้าผากกันก่อนนะคะ เราเริ่ม วาดจากหน้าผากนะคะ ช่วงโค้งนะคะ เป็นใบหน้าแบบ ก้มหน้าก้มตานะคะ ก้มหน้าก้มตา เราก็มาดูกันนะคะ ครูก็จะใช้ดินสอกด 4B นะคะ ลง ช่วง นี้ก็เป็นช่วงคิ้วนะคะ ช่วงคิ้ว นะคะ พอจะดูออกไหมคะ จากนั้นนะคะ เราวาดเปลือกตานะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนิดนึงนะคะ ช่วงเปลือกตานะคะ ให้ ดูซอฟต์ๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ขนตากันนะคะ เราจะใส่ขนตา ตามที่ ช่วง ใบหน้าแบบก้มหน้าก้มตานะคะ เราใส่ขนตา เดี๋ยวนะคะครูบุญลบช่วง คิ้วหน่อยนะคะ คิ้วก็จะ โค้งออกมานะคะ ช่วงคิ้วนะคะ จะ ชี้ออกมานะคะ <laughs> ใช้คำว่าชี้ออกมาเลยนะคะ ขนคิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ <coughs> ลากสันจมูกนะคะ ลากสันจมูก ลากสันจมูกลงมานะคะ เป็นเกณฑ์ ตรงนี้ก็เป็นโหนกแก้มนะคะ โผล่ออกมานะคะ โผล่ออกมารับกับสันจมูกนะคะ จมูกก็จะโค้งออกมาจาก กรอบหน้านะคะ จากโหนกแก้มนะคะ จากโหนกแก้มนะคะ จากนั้นเราก็กะระยะช่วงหัวคิ้วด้านนี้นะคะ ครูก็จะใส่ ช่วงขนคิ้วนะคะ ขนคิ้ว แล้วเราก็แรงเงาสันจมูกนะคะ แรงเงาสันจมูก นี่ก็เป็นคล้ายวาดใบหน้าแบบก้มหน้าก้มตาแบบง่ายๆนะคะ เป็นลายเส้นธรรมดานะคะ ลายเส้นโดยที่ไม่ต้องมีโครงร่างนะคะ เราก็ลองฝึกกันดูนะคะ เริ่มต้นจากเส้นหน้าผากแล้วก็ลาก เลยมาถึงคิ้วนะคะ จากนั้นเราก็มา ใส่ช่วงขนคิ้วนะคะ ใช้ paper stump หรือว่า cotton bud ก็ได้นะคะ แรงเงานะคะ แรงเงาช่วงสันจมูกนะคะ นี่นะคะ เราก็ลง จากนั้นเรากะระยะช่วง หัวตานะคะ ตรงนี้เราก็จะเน้นเข้มหน่อยนะคะ ช่วง สันจมูกใกล้กับหัวตานะคะ ครูก็จะลงช่วงนี้นะคะ พอจะมองเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ ลากเปลือกตานะคะ ก้มหน้าก้มตานะคะ กำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่า ความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่ ทำให้เราต้องก้มหน้าก้มตา รู้สึกผิดอะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นความรู้สึก เอ้ย เรารู้สึกผิดอะไรแบบนี้ เราก็อาจจะแบบ ก้มหน้าก้มตา นะคะ เราก็ ลองจินตนาการนะคะ กับภาพที่เราวาดนะคะ ลักษณะการวาดใบหน้าแบบก้มหน้าก้มตานะคะ ขนตาก็จะเห็นเป็นแพรชัดเจนเลยนะคะ เน้นที่เปลือกตานะคะ ตรงนี้เราก็แรงเงาเบาๆนะคะ แรงเงาเบาๆ จากนั้นเราก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ นี่นะคะ เน้นช่วง ขอบตานะคะ ตรงนี้ ใส่ขนตาให้งอนขึ้นมาหน่อยนะคะ โค้ง นะคะ ปลายเส้นขนตานะคะ โค้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวตานะคะ หัวตาเราก็ใส่ ให้น้ำหนักเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปีกจมูกนะคะ ปีกจมูก เป็น ขนตานะคะ แล้วก็ใส่ช่วงขนตานะคะ จากนั้นเราก็ใส่โครงคิ้วนะคะ โครงคิ้ว คิ้วจะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ ลักษณะนะคะ ก็จะ ไม่เป็นแนวเดียวกันนะคะ จะมีขนคิ้วที่แยกออกมานะคะ เห็นไหมคะ เราสังเกต รายละเอียดนะคะ หางคิ้วก็จะ ไม่รวมตัวกันนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะ คิ้วนะคะ ถ้าครู วาด เดี๋ยวขอลบช่วงนี้หน่อยนะคะ ต้องการให้ขนตา ดู งอนแล้วก็ ห่างนะคะ ห่างขึ้นมานะคะ ช่องไฟนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ ช่วงปลายจมูกนะคะ จากเส้นนี้นะคะ ลากผ่าน จมูกนะคะ มาต่อกันตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงปากนะคะ ลากเส้น ช่วงปากนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ริมฝีปากด้านบนนะคะ เราก็ลาก เส้นช่วงปากนะคะออกมานะคะ นี่ก็โค้งมานิดนึง ตรงนี้ก็ ลากลักษณะนี้นะคะ ก้มหน้าก้มตานะคะ ช่วงจมูกนะคะ เราต้องการให้ โดดเด่นหน่อยนะคะ เราจะใส่แสงเงาผมนะคะ แสงเงาผม ตรงนี้นะคะ เราก็จะเน้น ช่วงผมนะคะ ผมเป็นรอนใหญ่นะคะ รอนใหญ่ เราก็ ระบายนะคะ ระบายช่วงผมนะคะ จากนั้นเราก็ต่อช่วงคางลงมานะคะ ลากช่วงคางลงมานะคะ นี่นะคะ คางก็จะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะเส้นตรงหน่อย แล้วก็ลากมาช่วง นี้นะคะ เป็น กรอบหน้านะคะ ส่วน คิ้วนะคะ คิ้ว พอจะมองออกกันไหมคะ ครูจะเน้นช่วงใบหน้าขึ้นมานะคะ เราจะใช้ ดินสอนะคะ แรงเงา ช่วงใบหน้าขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ ช่วงคาง ช่วงผมใต้คางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงขมับนะคะ ขมับ ลองหารูปจากนิตยสารหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แบบภาพที่ก้มหน้าก้มตานะคะ เราก็จะดู รู้ทิศทางนะคะ ว่าจมูกควรจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ช่วงปากช่วงอะไร <coughs> จะอยู่ในลักษณะไหนนะคะ เราก็จะเห็น เด่นชัดขึ้นมานะคะ นี่นะคะเราก็ดู ช่วง ผมนะคะ ขออภัยค่ะเสียง นี่นะคะเราก็ลงช่วง เพิ่มแสงเงาหน่อยนะคะ ครูก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะใต้ ช่วงคางคอนะคะ ใต้คางช่วงคอ ช่วงผมนะคะเราจะ ร่างไว้นะคะ เราจะร่างช่วงผมนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะ ผม เราจะลง ลากเส้นของ เส้นผมนะคะเส้นผม เป็นลักษณะ ผมเสยขึ้นนะคะ ไม่ถึงกับยกกระบังนะคะไม่ยกกระบัง <laughs> ไม่ได้ยกกระบังนะคะผมแบบปล่อยธรรมชาตินะคะ นี่นะคะเราก็ค่อยๆเน้นช่วง ใบหน้าออกมานะคะใบหน้าขึ้นมานะคะเราก็เน้นช่วงใบหน้า ตรงนี้นะคะเราต้องการใส่แสงเงานะคะให้เข้ม นะคะขึ้นมา ช่วง นี้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ช่วงผมนะคะ อันนี้จะ ปิดใบหูนะคะไม่เห็นใบหูนะคะ เราก็ไม่ต้องวาดนะคะ เป็นภาพที่แบบก้มหน้าก้มตา นี่นะคะก็เป็นผมนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วง คอนะคะ ช่วงไหล่นะคะ วิธีวาดผมนะคะวาด ลากเส้นนะคะ เป็นลอนใหญ่ๆนะคะเป็นลอนใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ความยาวของผมประมาณนี้นะคะ ลงมา ช่วงนี้เราก็แรงเงาเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่ ช่วงศีรษะขึ้นไปหน่อยนะคะ ช่วงศีรษะนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพสเก็ตง่ายๆนะคะ ครูปูก็ มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เป็นภาพสเก็ตง่ายๆ ช่วงปากนะคะ ผม วันนี้เราก็มาแบบ คลิปสั้นๆง่ายๆสบายๆนะคะ เราจะเกลี่ย ช่วงผม ให้เข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็เน้นช่วง ใบหน้าจมูกขึ้นมาเลยนะคะ เน้นช่วงผมนะคะ นี่ก็คือช่วงผมนะคะ ครูจะจุ่มแสงเงาออกนิดนึงนะคะ ตรงเปลือกตานะคะ โอเคค่ะ เป็นภาพสเก็ตแบบง่ายๆนะคะ ลายเส้นนะคะ สเก็ตลายเส้นแบบง่ายๆนะคะ เราจับแสงเงาแล้วก็ ลายเส้นนะคะให้ ได้นะคะ วิธีการวาดนะคะ ครูก็มาไกด์ไลน์นะคะ วิธีการวาดภาพแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนจะต้องถ้าไม่มีโครงร่างนะคะ ก็แนะนำวิธีการที่เราจะต้องเริ่มต้นจากส่วนไหนก่อนนะคะ ปกติครูจะเริ่มจากลูกตาใช่ไหมคะ ถ้าแบบลืมตา แต่เราจะเห็นเส้น ที่เด่นชัดคือช่วงหน้าผากนะคะ ช่วงหน้าผาก ทำให้เรา ขออภัยค่ะ ทำให้เราลากเส้นรูปหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เราโค้งมา แบบนี้นะคะ เราก็จะวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มา ช่วงคิ้วนะคะ คิ้ว ช่วงคิ้วแล้วก็มาช่วงจมูกนะคะ สันจมูกนะคะ ตรงนี้เรา แรงเงาให้เข้มเลยนะคะ เป็น ผมนะคะที่ เพื่อเน้นกรอบหน้าขึ้นมาให้ชัดเจนนะคะ เมื่อแสงเงาสีขาวกับดำมาอยู่ใกล้กัน ก็จะผลักน้ำหนักนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นภาพแบบก้มหน้าก้มตานะคะ แบบง่ายๆให้ทุกคน ลองฝึกวาดกันได้นะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วง ใต้จมูกนะคะ แล้วก็ช่วง ปาก นะคะ จากนั้นเราก็เน้นช่วง ผมนะคะ นี่ก็เป็น ช่วงทิศทางของผมนะคะ ผมจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะลากทิศทางเส้นผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงผมนะคะ วาดรูปแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนลองฝึกวาดกันดูนะคะ ครูก็มาแบ่งปันวิธีการวาดรูป พอไปเน้นนะคะ จะดูปากดูไม่อิ่มเลยนะคะ เราก็จะต้องเน้นช่วงด้านในนะคะ แล้วก็เว้น นี่นะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ อย่าลืมเกลี่ยแสงเงาช่วงโหนกแก้มด้วยนะคะ นี่นะคะ เกลี่ยแสงเงา ช่วงผม แล้วก็ลงแบบง่ายๆนะคะ วาดใบหน้าแบบก้มหน้าก้มตานะคะ เป็นภาพแนวสเก็ตนะคะ ลายเส้นนะคะ ตรงนี้เน้นให้เข้มเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เปลือกตา เกลี่ยแสงเงานะคะ ด้วย paper stump นะคะ แล้วก็ลงเน้นสันจมูกขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ ตรงนี้นะคะ ลงให้ตัดเส้นขึ้นมานะคะ ดูสัดส่วนโดยรวมนะคะ อีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นภาพแนวสเก็ตนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ก็วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ เราก็ลากทิศทางผมนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะลงให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ตรงนี้ก็ลงเข้มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ตวัดเส้นเข้ามานะคะ ก็จะดูแบบมีความลึกนะคะ มีมิติขึ้นมานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาแบบแนวภาพสเก็ตง่ายๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าด้วยนะคะ ที่มารับชมนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้ามีอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ครูปูก็มาวาดให้ชมกันแบบคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ